มาพูดถึงดราม่าสาว 18 เนาะได้ฝรั่ง 64 นะคะยายจ๋าก็เห็นเนาะของน้องอ่ะก็น่ารักดีในมุมมองของยายจ๋านะคะตอนนี้ดราม่าว่าเด็กไม่ถึง 18มันก็ผิดกฎหมายนู่นนั่นแต่ละประเทศแต่ละมุมมองของแต่ละประเทศเนาะแต่ละคนที่เอามาพูดนะคะสำหรับมุมมองยายจ๋าบอกตรงๆเลยว่าเด็กอ่ะ ถ้าเขาดื้อเนาะดื้อมาทางสายฝอไม่ว่าได้ผัวเฒ่าผัวแก่ผัวเฒ่าหรือผัวหนุ่มแล้วเขาได้เงินไปช่วยเหลือครอบครัวนะคะเป็นสิ่งดีดีกว่าดื้อตามบ้านเกตามบ้าน ที่เห็นนะคะมาเกเรสร้างปัญหาให้พ่อแม่ต้องแบกรับนะทุกคนข้อนี้ ในมุมเห็นต่างหลายคนถามว่ายายจ๋าคิดเห็นยังไงกับเด็กอายุ 18เนาะกับฝรั่งอายุ64นะคะ ยายจ๋ามองว่ามันเป็นชีวิตเขารอดูกันต่อไปในมุมมองเราก็มองว่าตอนเนี้ยเด็กเขาห้าวเนาะเพื่อที่จะมีเงินมีทองช่วยเหลือครอบครัวเพราะเราก็เห็นบ้านเห็นช่องเขานะคะในความเป็นจริงเขาดิ้นรน ฉาบบ้านแต่งบ้านก็ไม่ได้มากมายนะคะเขาก็ภูมิใจในตัวเขาที่ ได้ช่วยเหลือครอบครัวยายจ๋าก็ดูของน้องอยู่ถ้าถามมองว่าอายุ ชีวิตคู่เขาจะไปได้นานขนาดไหนเนาะฝรั่งก็แก่ลงทุกวัน สาวน้อยก็ยังน้อยอยู่อันเนี้ยมันก็เป็นแผนที่คิดกันได้แต่ก็ต้องยกสิทธิ์อะไรสิทธิให้กับเขาอ่ะพี่น้องขาถ้า18ขาด18เต็มแล้วเขาก็มีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วเนาะแม่เขาครอบครัวเขาเราก็ได้เห็นในวิดีโอแล้วฝรั่งก็เข้าร่วมน่ารักอ่ะนะในมุมน่ารักในมุมที่ว่า ดื้อแบบนี้สิ ลูกๆหลานๆทางเมืองไทยน่ะ ที่ดื้อสร้างปัญหาให้พ่อแม่ดื้อ ท้องไม่มีพ่อนะ ผู้ชายไม่รับนะฮะเอามาเป็นภาระพ่อแม่มันต้องดื้อแบบนี้ดีกว่าสรรเสริญเด็กช่วยซ้ำที่ใจกล้าเดินขึ้นมาหาผัวฝรั่งเพื่อสร้างหลักปักฐานให้กับครอบครัวมองพินิจพิจารณานะ ชีวิตเมียฝรั่งเนี่ยเราอาจจะเห็นว่า เมื่อก่อนเราอาจจะเห็นว่าคนที่เกิดมีครอบครัวแล้วชีวิตพังนะฮะเป็นหนี้เป็นสินถึงได้เลือกมาสายนี้แต่ณปัจจุบันโลกออนไลน์ ในภาพของความเป็นจริงที่ทางเมืองไทยก็ยังเห็นอยู่ว่า คนได้ผัวฝรั่งชีวิตดีขึ้นถึงแม้ไม่เลิศว้าวเหมือนกับทุกๆคนแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมมันก็ยังเป็นเป้าหมายความฝันของสาวๆนะฮะรุ่นใหญ่แม่ห้างแม่ไม้แม้กระทั่งสาวใหญ่นะฮะแต่สาวเล็กรุ่นนี้เราก็มองเหมือนกันแต่ทีเนี้ยให้เรามองคิดอีกมุมหนึ่งว่า นะมันเป็นบุญวาสนาของเขาก็ต้องปล่อยนะคะทุกคนการว่าโอ๊ยมาหลอกเอาเงินเขาเด็กแค่นี้นะมันจะอยู่กับเขารอดไหมนานไหมอย่าไปวัดอย่าไปถามอย่าไปสงสัยเลย ขนาดรุ่นเรารุ่นเดียวกันแท้ๆการอยู่ด้วยกันมันก็ยังวัดไม่ได้เลยว่าเราจะรอดหรือไม่รอด ใช่ไหมทุกคน ยายจ๋าคิดแบบนี้นะคะ ถ้าเขากระตือรือร้นดิ้นรนหามาได้และฝรั่งก็เต็มใจที่จะเข้าวิดีโอถามว่าผิดกฎหมายไหมประเทศนั้นๆเราก็ควรระมัดระวังและศึกษาด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นความจริงเพราะว่ามุมมองในต่างแดนนะในต่างแดนเราจะไม่ค่อยเห็นสำหรับคนประเทศนี้ที่เขาจะมาจูงแขนเด็กนะแต่การที่ฝรั่งจูงแขนเด็กเนาะที่อายุน้อยกว่าของคนไทยเอามาเป็นเมียน่ะมากมาย สังคมณปัจจุบันยายจ๋าก็ยังเชื่อว่ายุโรปเราก็เปิดใจมากมายใครมีเงินใครมีความสามารถ ในมุมมองของต่างแดนก็มองเหมือนเรามองนี่แหละโอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมารักคนแก่รักเงินไงได้เงินไงมันก็เป็นธรรมดาแต่ตัวเราก็ต้องวัดตัวเอง ให้เวลาวัดใจเด็กๆหลายๆคนเป็นเด็กดีดูแลผัวจนสิ้นสุดท้าย นะ ก็มีเยอะแยะนะและชีวิตถ้าเกิดเขาอยู่กันไป 4-5 ปีสุดท้ายเขาไม่ไหวถ้าเขาตกลงปรงใจที่จะเลิกลากันอย่ามาบอกว่าเราไม่ต้องไปยึดมองเพียงคำว่าอ๋อ ตอนนี้มีเงินแล้วนี่ ก็ทิ้งฝรั่งนะคะ เพราะวัดเลยกับรุ่นเราเราก็ยังทิ้งกันได้ง่ายได้ จงแสดงความดีใจกับน้องเขาอย่างจริงใจพี่น้องขาชีวิตเป็นของเขา เขาเลือกในสายนี้ เขาเลือกเพื่อช่วยเหลือครอบครัว จงปลาบปลื้มปิติแทนแม่เขาด้วยซ้ำนะ แม่เขาก็ลูกสาวหน้าเหมือนกันมาก ความน่ารักของเขาครอบครัวที่ฝรั่งเข้าไป support อ่ะนี่ต่างหากคือจุดประเด็นของคำว่าเดินสายฝอต้นทุนของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันจุดมุ่งหมายก็คือเงินเงินทองทองนะผู้เข้ามา support ครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้องดูกันยาวๆไม่ต้องไปหักขาเพราะเราคือคนไทยด้วยกันทั้งนั้นที่ออกมาทำวิดีโอเนาะ เราคือคนไทยด้วยกันทั้งนั้น ลูกเรา เวลาเขาดื้อเขาเกพูดถึงวัยรุ่นเนี่ยยายจ๋าก็ยังคิดเลยเอาตรงๆก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยได้ผัวฝรั่งแหละแต่ใจเขาไม่เอามันก็อยู่ที่ตัวเขาแต่นี่ใจเขามุ่งมั่น เพื่อจะหาผัวฝรั่งเนาะ เพื่อจะมา support ครอบครัวน้องเข้าใจเด็ดนะจะบอกให้ขนาดยายจ๋ารุ่นสมัย24เนาะ มีญาติที่เป็น เมียฝรั่งเขาชวนมาแล้วก็ยังกลัวฝรั่งเลยรุ่นนู้นน่ะใจเรายังไม่ถึงเท่ากับน้องเขาเลยนะ เอาความเป็นจริงเพราะโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ได้สวยหรูแต่ถ้ามีเงินมีทองชีวิตมันก็ดีขึ้นคำดูถูกของคนหรือคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนเนี่ยมันไม่ทำให้เขาด้อยได้นะคะก็อยู่ที่ตัวเขาเท่านั้นการกระทำและตัวเขาเท่านั้นที่จะยึดมั่นความดีเพื่อปกป้องตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่ง อยากบอกทุกๆคนว่าสิทธิ์ของเขาชีวิตเป็นของเขาไม่ว่าจะร้ายหรือดีเขาก็ต้องสู้ไป ด้วยตัวเขานะมุมมองเห็นต่างได้เนาะเห็นต่างได้ทุกคนไม่มีผิดเพราะเป็นคอนเทนต์ในมุมของแต่ละคนนะสำหรับยายจ๋าก็ เข้าใจทุกมุมมอง และบอกเลยว่าภูมิใจกับนาง เพราะนางกล้าหนึ่งนางไม่อายใคร นะสองนางมาเที่ยวเมืองนอกแล้ว ดูภาพตามสิ ยืนรวมกับฝรั่งที่มีอายุ3โลกสมัยใหม่พ.ศ. 2025 แล้ว กล้าได้ ก็ได้นะฮะ ดื้อไม่ถูกทาง ก็ทำให้พ่อแม่ลำบากเปล่าแต่ถ้าดื้อไปสุขทาง มีเงินกลับบ้าน คนรอบบ้านก็สรรเสริญเปรียบเทียบกับเด็กที่ดื้อตามบ้านเบิงเขาดีนะเบิงเขาดีนะเขาไปเอาผัวฝรั่งเขาหาเงินหาทองมาให้พ่อให้แม่เจริญรุ่งเรืองอีกหน่อยเขาสร้างบ้านสร้างซองสร้างบ้านเสร็จแล้วก็สิหลู่สิลาไปตามมาตรฐานเนาะของเขาที่ทำได้เด้อพี่น้องเอ้ยคิดสังซีนะ เข้าใจแหละ <laughs> คำว่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรอ่ะอายุไม่ถึงเหรอเกณฑ์เหรอถ้าเขา18เต็มก็คือผ่านนะเพราะว่าชีวิตเขาเลือกได้แล้ว18เต็มแต่ว่าต่ำก็18พ่อแม่อนุญาตก็ไม่ผิดนี่จดทะเบียนสมรสบ้านเรานะฮะ แต่ยายจ๋าก็ตามอยู่ยังไม่ถึงกับจดทะเบียนสมรสเนาะเขาเป็นแฟนกันหรือยังไงหรือยายจ๋าหลุดตรงไหนเอามาเสริมเติมด้วยเดี๋ยวจะเข้าไปดู2 วันนี้ไม่ได้ดู เห็นเด้งมาแล้วล่ะนะคะก็ดูนางตั้งแต่นางไล่ไปบ้านเนาะซื้อทองใส่เองนู่นนี่นั่นนะคะขึ้นเครื่องมาแล้วก็มีคำว่าดราม่า หนู18หนู18ฝรั่ง64จะอยู่ด้วยกันไหมเมื่อ3วันที่แล้วยายจ๋ายังคุยกับสามีเลยนะคะ จริงอยู่สาฝรั่งก็มองแหละเพราะว่าห่างไกลกันเกินไปแต่คนเรานะคะในเมื่อเขาเลือกแล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของเขา เนาะจะอยู่รอดไม่รอดเราไม่ต้องไปตรามาสหรอกเพราะรุ่นเดียวกันไม่รอดก็เยอะ ถูกต้องไหม